ใครที่กำลังมองหาไฟโซลาร์เซลล์ที่ราคาคุ้มๆ ที่มีงบแบบจำกัดแต่อยากจะได้หลายๆตัว ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบรุ่นเริ่มต้นนะ เป็นช่วง flash sale พอดีบอกเลยว่าคุ้มมากครับสำหรับผมตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับที่ซื้อมาทดลองใช้ ตอนแรกก็สงสัยนะครับว่ามันใช้ดีไหม เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องไฟโซลาร์เซลล์เลย กลัวซื้อของไม่ดีมาแล้วใช้งานไม่ได้ สุดท้ายแล้วตอนนั้นผมก็ตัดสินใจซื้อสักหนึ่งตัว พอได้ลองใช้งานจริงๆรู้สึกว่าประทับใจและว้าวมากครับสำหรับตัวนี้ จากนั้นก็เลยสั่งมาอีก เพราะว่าผมทดลองแล้วถือว่าผ่านครับ ถ้าอยากจะทดลองแบบผมสั่งสักหนึ่งตัวลองดูก็ได้ แต่ถ้าคุณมั่นใจในคุณภาพแล้วสั่งประมาณ สี่ ตัวถือว่าพอดีครับ เพราะว่าจะได้ครบองค์ประกอบหน้าบ้านหลังบ้าน หรือบริเวณยุ้งฉางบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าสวนทางเข้าทุ่งนา ติดไว้เถียงนาก็ถือว่าดี มีแสงสว่างไว้ก็อุ่นใจครับ เวลาเดินจะได้ไม่เดินเหยียบพวกสัตว์มีพิษต่างๆ พูดจากหัวอกคนใช้งานจริงสำหรับพิกัดผมหามาให้แล้ว สั่งซื้อแล้วเก็บปลายทางก็ได้เด้อครับเด้อ